ว่าไงสอน เอ้า เห็นว่ากลับไปแล้วไง จะมาซื้อรถใช่ไหม
เปล่า เมื่อกี้ผมลืมกุญแจรถให้พี่
เอ้า
เอา
ขอบใจจ้ะ
ทำไร
อะไร จะมานั่งข้างๆฉันทำไม จะแกล้งอะไรอีก กลับไปเลยไปฉันจะทำงาน
พี่ คุณลำนำกับคุณลือเขาเป็นพี่น้องกันจริงๆเหรอ
ไม่ใช่ ลำเนี่ยเขาเป็นลูกของคุณนุ่ม ซึ่งเป็นแม่บ้านคอยดูแลอยู่ที่บ้านคุณลือมาตั้งแต่รุ่นพ่อแม่เลยอะแต่พอพ่อแม่ของคุณลือเสีย ก็มีคุณนุ่มนี่แหละที่คอยดูแลคุณลือ
แล้วคุณลำนำกับคุณแม่เขาพักอยู่ที่ไหนหรอ
เขาก็อยู่บ้านหลังเดียวกับฉันกับคุณลือนั่นแหละ คือคุณลือเนี่ยเขาก็ต้องดูแลลำเหมือนเขาตอบแทนบุญคุณที่คุณนุ่มคอยดูแลเขาอะ
เอ่องั้นก็แสดงว่าคุณลำนำกับคุณแม่อยู่บ้านเดียวกับคุณลือมานานแล้ว ส่วนพี่เพิ่งย้ายมาอยู่บ้านเดียวกับเขาตอนหลังแต่งงานถูกไหม
ถูก ทำไมเหรอ
เปล่าผมแค่อยากรู้ว่าเขาสองคนเป็นอะไรกันแค่นั้นเอง
ก็เขาโตมาด้วยกันมันก็เหมือนพี่น้องกันนั่นแหละ จะถามทำไมเนี่ยไปกลับไปได้แล้ว
อีกหนึ่งคำถาม
โอ๊ย อะไรอีก
คุณลำนำมีแฟนยัง
จะถามทำไม
โอ้ผู้ชายถามเรื่องผู้หญิงจะถามไปทำไมเล่า
อย่าบอกนะว่าเธอ
เออเขาน่ารักดีนะผมว่าผมอยากจะรู้จักเขาให้มากกว่านี้
จะไปยืนอยู่ตรงนั้นที่เธอยืนจะเขี่ยเธอหล่นลงพื้นเดี๋ยวรู้กันเอาชีวิตเขาเดิมผ่านแค่ปมนั้นคลายจากใจฉันฉันจะเป็นคนคนนั้นคนที่ฉันไม่เคยเป็น